ฉันเองก็พอรู้ตัวว่าเธอเป็นใคร เธอสูงสักขนาดนั้นฉันคงคู่ควรแค่มองไกลๆมันเกินที่จะวางแต่ครั้งหนึ่งชีวิตที่เจอเธอตรงนี้ และความรักมันรบกวนใจ คงสักคราวที่ต้องทำตามเสียงในใจอุตส่าห์ได้เจอเธอแล้วอย่างน้อยขอส่งความรักกึ่งยิงกึ่งผ่านไป เธออาจจะตอบรักหรือว่ามันเอาไว้สุดท้ายจะเป็นอย่างไรเรื่องนั้นไม่เป็นไร ก่อนที่เธอจะผ่านไป ได้บอกคำนี้ฉันก็คงไม่เสียใจ โอ้
ฟังกันไว้นะคะสำหรับบทเพลงกึ่งยิงกึ่งผ่านลูกอันตรายวัดใจสาวๆค่ะและตอนนี้น้องๆเจ้าของบทเพลงก็ยังนั่งอยู่กับเรานะคะขอต้อนรับอย่างเป็นทางการดีกว่านะคะสำหรับสี่หนุ่มวงฟิวค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้โหหล่อกันหมดทุกคนเลย
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
แนะนำตัวก่อนดีกว่า
แบงค์นะครับมือกีตาร์ครับผม
ผมโจ้ครับมือกลองครับผม
ครับผมเบนซ์นะครับร้องนำครับ
ครับฉีครับมือเบสครับ
คุณผู้ชมอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะคะเพราะว่าน้องๆพวกนี้อยู่ในแวดวงของสายดนตรีมาร่วมสิบปีได้แล้วเนาะ
คือมันเริ่มจากผมกับแบงค์เพื่อนกันตั้งแต่ม.ต้น
อ่าค่ะ
นี่ก็เลยมาคุยกันบอกว่าเออเนี่ย
เออ
ตั้งวงกันดีกว่าก็เลยไปตามหาสมาชิกเพิ่ม
คนนั้นก็คือ
ที่ฉี
อ๋อ
อันนี้มาเจอเป็นคนสุดท้าย
อ๋อ
ใช่
ถ้าในนามวงฟิวส์ก็หกปีครับ
แต่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ชื่อวงฟิวนี่
ใช่ครับ
ชื่อว่าใครเล่าดี
วงพลิ้ววงพลิ้ว
ครับ
พริ้วหอพริ้วต้องมาฟิวเลย
ซึ่งซึ่งตอนที่มีวงพลิ้วก็คือก็คือ
เรา
อ่าอ่าฮะ
เบนซ์ก็เข้ามาแล้วนั่นแหละเมื่อเมื่อสามปีที่แล้วใช่ก็ก็ปล่อยไปแค่ซิงเกิลเดียวซึ่งเป็นซิงเกิลที่ที่ชื่อเดียวกับชื่อวงเลยคือเพลงพลิ้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนั้นก็พอปล่อยไปได้สักพักหนึ่งแล้วเราก็เคว้งคว้างเหมือนเดิมจนกระทั่งได้ได้เจอพี่พีท
อ๋อ ค่ะ
ได้เจอพี่พีทพีลาครับ
อ๋อดึงมา
พี่พีทก็เหมือนแนะนำว่าตอนนี้โมโนมิวสิกกำลังจะเปิดเปิดเครือใหม่เปิดค่ายใหม่ก็คือการันเรคคอร์ดเป็น
อืม ค่ะ
label ภายใต้โมโนมิวสิก
อืม ค่ะ
อือฮึ
แล้วเราก็ลองไปออดิชั่นกันดู
เอออืม
ก็เลยได้คุยกันและได้ตกลงเซ็นสัญญา
ค่ะ จริงๆน้องๆนี่แต่ละคนมีเครดิตกันนะคะคุณผู้ชมอย่างเบนซ์เองนี่ก็รู้สึกติดหนึ่งในสิบหก เอ เอฟ ห้า แถมยังติดรองเดอะฮันด้วยใช่ไหมคะรองอันดับหนึ่งนะคะ
อ่าใช่ครับ ก็นอกจากนี้ก็ยังมีประกวดตามมหาลัยที่ผมเรียนนะที่มอลังครับนี่ก็ประกวดเยอะครับ
เออค่ะอืม มีทุกคนนะอาชีเดินสายไหนบอกเขาเลยแข่งเขาบ้างเอาสู้เขา
ตั้งแต่อยู่มัธยมแล้วครับ
น่านเห็นไหม
ถ้วยนี่เต็มบ้านเลยครับ
โอ้
ถ้วยรางวัลอะไร
ถ้วยกาแฟ
อ้าวโจ้บ้าง
ครับของโจ้ก็มีตอนนี้นะครับ ก็ยังเล่น
อ่าฮะ
ก็มีเล่น backup ให้พี่ปอนโมเดิร์นด็อกครับ
อ๋อ
เคยไปอัดเสียงให้กับพี่เอิญพิยดาเป็นโปรเจกต์ของเขาครับ
อ๋อเอิ้นพิยดาเออ
ที่เพลงที่พี่กวางร้อง
ค่ะ อ่า
เอ่อแบงก์ก็เคยมีประกวดนะครับที่เอ่อ
เออ
Hot Wave Music Award ก็เคยได้เข้ารอบสิบวงสุดท้าย
เออแค่นั้นก็ปลื้มปิ่มแล้วเออค่ะเห็นไหมคุณผู้ชมคะอยู่ในเส้นสายดนตรีมาตั้งแต่เป็นนักเรียนมัธยมกันเลย
ครับ แค่นั้นก็โอเคแล้วครับ
แล้วก็ยังอยู่วนเวียนอยู่เรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ
การทำงานสำหรับเพลงแรกซิงเกิลแรกเมื่อกี้ที่เราได้ฟังไปก็คือกึ่งยิงกึ่งผ่าน
ครับ
ความหมายมันอะไรมันเหมือนเตะบอลมันเหมือนจะอะไรอ่ะ
ใช่ คือกึ่งยิงกึ่งผ่านมันเป็นสามเทคนิคของกีฬาฟุตบอลแต่ทีนี้เนี่ยเรามาพูดในแง่มุมของความรักครับก็คือจะพูดถึงว่าเรามีโอกาสได้ไปเจอคนที่เราชอบ
เออ อ๋อ อืม อ่า
เราอุตส่าห์ได้เจอเขาแล้วแล้วไม่รู้ว่าจะได้เจออีกหรือเปล่าเราก็บอกรักเขาแบบกึ่งยิงกึ่งผ่านแบบฉบับเราเนี่ยครับแบบบอกไปก่อนเลยเผื่อว่าจะเข้าประตูหัวใจเขา
อืม อืมค่ะ อ๋ออารมณ์แบบนี้พวกเรามีประสบการณ์กันไหม
อะไรประมาณนั้น จริงๆผมว่าก็มีนะครับมันก็มีบางทีที่เราเราเราก็คิดว่าแบบเฮ้ยจะบอกเขาดีหรือไม่บอกดีอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็มีโอกาสมีมีบางทีที่เราไม่บอกเก็บไว้จนกระทั่งเขาก็เดินทางไปเจอคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเสียดายเหมือนกันครับ
อืม เออ อืมค่ะ เสียดาย เออ
ก็ก็นี่แหละคือเราก็แต่งมาจากประสบการณ์ของพวกเราด้วย
มีบ้างครับตอนตอนเด็กๆอะไรเงี้ย
แบงค์ อืม ค่ะ
ตอนมัธยมเลยครับแบบแต่ว่าไม่ได้บอก
เออ
ถ้าเกิดถ้าตอนนั้นทำเพลงนี้แล้วคงบอก
นี่อ่ะ
เอาเพลงไปบอก
แสดงว่าเพลงนี้เนี่ยอาจจะไปบอกแทนใจของผู้ชายหลายคนที่อยากจะบอกรักก็ไม่กล้าพูด
ไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงครับใช้ได้หมด
ผู้หญิงก็ได้อ๋อ
ผู้หญิงก็จะเดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็สามารถบอกได้เหมือนกัน
ผู้หญิงก็ยิงได้ใช่ไหม
ได้
ยิง
หรือจะเพศที่สามหรือจะอะไรก็ได้หมด
ดนตรีล่ะดนตรีเรารู้สึกว่าฟังสนุกนะง่ายๆไม่ซับซ้อนแต่มีความเป็นร็อกด้วยบอก college rock อะไรเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจเป็นยังไง
ใช่ครับคือ มันก็คือจริงๆคือพื้นฐานคือพวกเราคือป๊อปร็อกนี่แหละครับมันไม่ได้หนีไปไหนเนาะแต่ว่าเราแค่
อ่า
จำกัดมันขึ้นมาให้เข้าใจง่ายมากขึ้นนึกถึงร็อกสมัยแบบมหาลัยเราอยู่มหาลัยอยู่มัธยมอะไรเงี้ยประกวดดนตรีอย่างเงี้ยมันมันยุคขาสั้นอะไรเงี้ย
เออ อืมค่ะ เออก็จะเป็นแนวเพลงของฉบับแบบเราใช่ไหมคะที่ฟัง
ใช่
ครับ
สนุกฟังได้ทุกวัยด้วยแล้วก็เออก็น่ารักน่ารักเนาะ
อ่า
มันไปกันหมดนะทั้งเพลงรู้สึกว่าคุณปิ๊กเพกาวมาช่วยแต่งเนื้อเพลงให้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
แต่ละคนเนี่ยมีความหล่อเนี้ยอย่างที่พี่บอกไม่ได้ชมเกินจริงเลยนะคะเอาหล่อหล่อแรกก่อนหล่อสุขุมนี่ได้ฉายาเลยเบนซ์
ผมเหรอครับ
เออทำไมคนถึงตั้งหล่อสุขุม
ผมอาจจะมีความสนน้อยกว่าเพื่อนๆมั้งครับ
เรื่อง
มา
อ๋อ
นิ่งๆ
จะจะนิ่งจะนิ่งสุด
เออเออนอกนั้นเป็นลิงกันหมดเลย
ใช่
แล้วก็สไตล์เสียงมีเอกลักษณ์มากเรื่องเสียง
โอ้ขอบคุณมากครับ
จะเหมือนเป็นหวัดก็ไม่เชิง
อ่าใช่ใช่ใช่มันก็คือก็คือ
อันนี้คือชมนะ
ขึ้นขึ้นจมูก
ผมว่ามันมันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่ทำให้คนจำจำ
เออ
วงฟิวได้ด้วย
เออเรามีสไตล์ของเราอะนะเออ
มันใช่ครับมันก็ชัดเจนเลยซึ่งเสียงพูดปกติผมก็เป็นอย่างนี้เองเลยมันไม่ใช่เป็นหวัดนะครับมันคือเป็นอย่างนี้
เออ อืมอ่ะอาชี
ครับ
ชีนี่หล่อหล่อยังไงครับหล่อยังไงครับ
หล่ออะไรเราอะ อาชีหล่อหัวโจกเขาบอกเราหัวโจกแสดงว่าเป็นผู้นำ
เพราะว่าผมอาจจะเป็นคนกวนประสาทอย่างเงี้ยครับก็อาจจะเป็นกวนกับชาวบ้าน
อ่า
เพื่อนถามอะไรก็ไม่ค่อยตอบครับ
เขา
เอาเหรอ
อย่างเช่นซื้อกางเกงมาเท่าไหร่เท่านั้นแหละ
ใช่ ตอนนั้นแหละเราจะ
แสดงว่าวันนี้พี่มีบุญญาธิการนะเขาตอบพี่ทุกอย่างเลยนะ
แล้วเขาแก่สุดด้วย ใช่
อะไรนะพี่อ๋อ
เพื่อนถามอะไรไม่ค่อยให้ความจริงเลยสักอย่าง
เออ
ก็เลยเหมือนแบบเป็นกวนครับ
หล่อเนี้ยบแบงค์
หล่อนี้ครับ
ทำไมถึงหล่อเนี้ยบอะเราอะ
อ๋อ ก็เป็นคนดูแลตัวเองได้ไหมครับ แต่ว่า
แต่หน้าเขาใสนะดูใกล้ๆเนี่ยใสกิ๊กมากเลย โจ้ หล่อนักเลง
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ายังไง
ทำไมมันมาจากไหนอ่ะ
ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน
เขาเป็นคนลุยครับลุยเลย
ใช่ครับ คือเขาจะเป็นคนลุยๆครับ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แบบพร้อมเสมอ
คุยตลอดเวลาอย่างเงี้ย
พร้อมลุย เพื่อนโทรไปไหนก็พร้อมตลอดเวลา
อ้าวรักเพื่อนใช่ไหมใครมีตีมีอะไรนี่ถึงมาก่อน
ใช่ฮะใช่
ไปหยิบปืนเลยนะ
ไม่ใช่ ปืนฉีดน้ำไปหาเพื่อนบินรับเพื่อนหนี
ไม่ได้สงกรานต์กันนะ
เออเอา
ใช่ครับ คือเขาจะลุยๆ
เปิดทางไว้ก่อน
ใช่ ก็เลยเป็นอย่างนั้น
อืมเป็นฉายาของแต่ละคนไปเอาละเราคุยกันแบบพอหอมปากหอมคอแล้วให้ฝากผลงานดีกว่าเนาะ
ครับ ก็เพลงกึ่งยิงกึ่งผ่านจากพวกเราวงฟิวส์นะครับพวกเราก็เป็นวงน้องใหม่นะฮะก็มาจากการันเรคคอร์ดภายใต้โมโนมิวสิกนะครับนี่ก็เป็นซิงเกิลแรกของพวกเราแล้วพวกเราก็ตั้งใจทำกันมากเลยนะครับเพลงนี้เหมาะสำหรับใครก็ตามที่กำลังแอบรักแอบชอบใครอยู่นะครับแล้วก็คุณมีโอกาสได้เจอเขาแล้วก็รีบบอกรักเขาซะก็ลองใช้เพลงของเราถือสื่อแทนความหมายให้มอบให้เขาไปก็ได้ครับ
มีสวิง อืมค่ะ
ครับ ก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับ กดไลค์กันเยอะๆครับ YouTube นะครับ Facebook ครับ Instagram ครับ LikeFuse ครับ L I K E F U S E ครับ แล้วก็อย่าลืมนะ ถ้าชอบก็ดาวน์โหลดนะครับ ดอกจันสามสามหกหกเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ กดโทรออกครับ
วันนี้ต้องขอบคุณมากที่มาสร้างความเฮฮาแล้วก็เห็นวัยใสของหนุ่มๆน่ารักน่ารักจริงๆเลยแล้วก็ร้องเพลงเพราะด้วยขอบคุณมากนะ
ครับ
ขอบคุณครับ
คะ
ครับ
เสียงในใจ สาได้เจอเธอแล้วอย่างน้อยขอส่งความ